ซีนเมื่อกี้พี่เพิ่งผ่านบ้านเบสมาเห็นมันซื้อรถใหม่แล้วนะพี่ว่าเราก็ซื้อสักคันดีไหมอะ
แต่ว่าตอนนี้เราเองก็มีเงินไม่พอนะพี่แล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออะ
แหมซีนเราซื้อรถมือสองก็ได้นี่อากาศร้อนขนาดนี้ขอแค่บังแดดบังฝนได้ก็พอแล้วล่ะ
มือสองเหรอ แต่ว่าเราไม่มีความรู้เรื่องรถกันเลยนะดีไม่ดีได้รถย้อมแมวขายขึ้นมาทำไงอะพี่
โถซีนน้องสาวซีนก็เพิ่งซื้อรถใหม่มานี่คันเก่าก็จอดอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ใช้งานอะไรเลยอะพี่ว่าซีนลองขอซื้อต่อดูสิ ซีนเป็นพี่สาวแท้ๆอะน้องสาวซีนคงไม่ยอมแมวขายเราหรอก จริงไหมอะ
อืมก็จริงเนาะงั้นเราลองไปถามเมย์กันดูดีกว่า
พี่ซินพี่โจ๊กรถคันนี้ฉันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะถ้าพวกพี่จำเป็นต้องใช้อ่ะพี่ก็เอาไปใช้ได้เลยนะ
ไม่ได้สิรถคันนี้เมย์ก็เสียเงินซื้อมาจะให้พวกพี่เอาไปใช้ฟรีๆได้ไงล่ะ
ใช่ยังไงพวกพี่ก็ต้องจ่ายเงินให้เมียแหละ
โอ้ยพวกพี่ไม่ต้องคิดมากหรอกเราก็เป็นพี่น้องกันอ่ะพี่เอาไปใช้เถอะ
ไม่ได้อ่ะถ้าเมย์ไม่ยอมรับเงินนะพวกพี่ก็ไม่เอาละ
ก็ได้ก็ได้เอาที่พวกพี่สบายใจแล้วกัน2 วันก่อนฉันเพิ่งเอารถคันนี้ไปตีราคาที่เต็นท์รถมาเขาบอกว่าราคาตลาดอยู่ที่450,000ถ้าพวกพี่เอาอ่ะให้ฉันแค่300,000ก็พอ
เออ พี่มีอยู่300,000พอดีเลยอ่ะนี่ เมียรับไว้นะ
ค่ะงั้นรอแป๊บนึงนะ
จ้ะ เฮ้ยมีพี่น้องนี่มันดีแบบนี้นี่เองเนาะ
นี่เป็นเอกสารรถนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำการโอนกรรมสิทธิ์กันเนาะ
อืมงั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ไม่เอารถแล้วเหรอ
อ๋อ เป็นไงพี่โอเคไหม
โห
อ้าวนี่ซื้อรถใหม่เหรือซีน
อ๋อเปล่ารถเก่าเมย์อะ
นี่เมย์ให้รถพวกแกมาเหรอ
เปล่าเมย์ขายต่อให้พวกเราอ่ะ
ฮะ นี่ซีนแกกับเมย์ก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆไม่ใช่เหรอแล้วนี่ทำไมเมย์ถึงเก็บเงินกับพวกแกอีกอะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกเป็นเราสองคนเนี่ยแหละขยันขยอให้เมย์มันรับเงินไว้อะตอนแรกอะแต่รถตีราคาตั้ง450,000เลยนะแต่เมย์มันอะขายพวกเราแค่300,000เอง
ฮะอะไรนะรถคันนี้เนี่ยนะ300,000วันก่อนอะนะฉันไปที่เต็นท์รถมาไปเจอรถรุ่นเดียวกันเนี่ยราคาแค่200,000เองแถมยังต่อเพิ่มได้อีกนะ
จริงเหรอวะอีนิว
จริงสิเนี่ยฉันอะนะยืนยันนั่งยันนอนยันได้เลยนะโจ๊กว่าทุกอย่างที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ซิน เราต้องไปคุยกับเมย์มันรู้เรื่องแล้วล่ะแบบเนี้ย
พี่เชื่อที่อีนิวมันพูดจริงๆหรอ
แต่เงินนั่นน่ะมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเลยนะจะให้เมย์มันโกงเราไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
เอางั้นก็ได้
ปะ นี่เมย์จิตใจของเธอทำด้วยอะไรเนี่ยโกงได้ไม่กระทั่งพี่สาวแท้ๆของตัวเองเนี่ยนะ
พี่โจ๊กหมายความว่าไงอ่ะ
เธอเองก็รู้อยู่แก่ใจปะว่าพี่หมายความว่าไงอ่ะอีนิวมันบอกพี่หมดแล้วว่ารถคันนี้ในท้องตลาดมันราคาแค่200,000เองนี่ขนาดเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะเธอยังทำได้ลงอ่ะ
พี่ซินพี่ก็เชื่อด้วยเหรอ
ไม่ต้องคุยกับมันให้เสียเวลาหรอกดีนะเนี่ยที่เรายังไม่ทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ์รถกันอ่ะ เอาซองเอกสารคืนให้มันเลยมันจะได้คืนเงินให้เรา
เมย์ นี่เป็นเอกสารรถนะพี่ยังไม่ได้แตะต้องเลยไม่เชื่อแกดูก่อนก็ได้
พี่มีอยู่300,000พอดีเลยอ่ะนี่ เมย์รับไว้นะ
ค่ะงั้นรอแป๊บนึงนะ
จ้ะ
พี่ต้องขอโทษเมย์ด้วยนะที่พี่เข้าใจเมย์ผิดไปอะ รถคันนี้ พี่คงไม่มีหน้ารับไว้แล้วแหละ พี่คืนให้นะ
เมย์ เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับพี่สาวของเธอหรอก เป็นเพราะพี่เองนั่นแหละที่ไปเชื่อคำพูดของอีนิวมันอ่ะ
อย่าพูดแบบนั้นเลยพี่ซินพี่โจ๊กพวกเราเองก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ พวกพี่เองก็ช่วยเหลือฉันมาตั้งเยอะแล้วอ่ะฉันไม่เคยลืมเลย ส่วนเรื่องเงินกับเรื่องรถอ่ะพวกพี่ก็เอาไปเถอะขอแค่พวกพี่มีความสุขอ่ะฉันก็ดีใจแล้วล่ะ
ขอบคุณเธอมากๆเลยนะเมย์